เดี๋ยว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 เวลาเล่นอ่ะเล่นหน้ากล้องด้วยอย่าไปเล่นข้างหลังเฮ้ย
มามามา นี่งานนี้เลยงานนี้เลย
งานบวชงานรับประชาง
านงานบวชนะเนี่ย ที่เขาหาเนี่ย โอ้เป็นไงเป็นไงมายากนะ
น้องเขาขายอยู่อย่างนั้น
เนี่ย
จอดยากมาก
เข้ามา เฮ้ยเฮ้ย นี่มึงพาใครมาเนี่ยเจียวจ้าไปหมดกูให้ไปพานักดนตรีวงซิลนี่มึงพาขี้เมามาเหรอ
เฮ้ย ไม่ได้ขี้เมา ผมขี้เอา เอาอกเอาใจ
ต่อปากต่อคำพ่อนะเนี่ย
เฮ้ยคุณพ่อครับสวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพ่อเห็นชอบนี่ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หวานหวานพ่อหวาน
ชิมชิมชิม
อะไรวะเนี่ย